Hi Hello มากับ EP 2 ในแนะนำเรื่อง ที่แสดงติด เอาละเป็นขึ้นไม่ได้ คราวนี้มาแนะนำตัวละครอีกแล้ว แสดงในแบบโรงเรียน นะ คนแรกนักเรียนชื่อว่าสเตลล่า เป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยตั้งใจแล้วก็อารมณ์เสียไปเรื่อย คนต่อมาคาราเต้ ไม่ชื่อคาราเต้นะ เธอชื่อเบล ไอ ตัวนี้ชื่อว่าเคน นะ ต่อมาคุณครูสาวใจโหด เบล สเปล ต่อมาก็เป็นคุณครูคนนี้จะไล่ล่าตั้งแต่ถ้าเธอตรวจข้อสอบแล้วรู้ว่ามีคนทำผิด ก็จะไล่ล่าทันที คนต่อมาชื่อคุณครู ลีล่า เป็นคุณครูที่จะปล่อยนักเรียนวันแรกที่เขารู้ว่ามีคนหนึ่งสอบตก และเธอชอบเล่นซ่อนแอบกับนักเรียน เธอจะติดหน้าห้องว่า ใครสอบตกเล่นเอาแอบกับนักเรียนถ้าครูหาไม่เจอใน 20 วิ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะแล้วก็เป็นการตกจะให้โอกาสนักเรียนแต่เธอเป็นคนที่หาเก่งมาก คนต่อมาเป็นพยาบาลบิลลี่ นะ เป็นพยาบาลสาวคนหนึ่งที่หัวเราะกับเด็กๆได้ทั้งวัน พยาบาลสาวต่อมาก็คือ เบล ไม่ชื่อว่า ดอส ดอสเป็นพยาบาลสาวสุดโหด เป็นพยาบาลที่รักษาดูแลกระดูกของนักเรียน นะ แล้วก็แค่นี้ ดิอิทคือตัวละครลับ ตัวละครประกอบรอ EP 3 เนื้อเต็มจะมาลงทุกวันที่ วันอาทิตย์ ตอน 5 โมง 5 โมงครึ่ง บางครั้งก็ลงสุ่มๆนะ อันอื่นอะ ลงอันอื่นคือลงสุ่มๆ โอเค แค่นี้นะ รู้จักตัวละครแล้วนะ ส่วนในตัวละครตุ๊กตุ่นแมวเหมียวของเราอะ ก็มีอยู่ นี่ตัวละครใหม่ เป็นเด็กสาวหน้าเรียน เดี๋ยวก็จะเอามาลงนี่แหละ บ๊ายบาย